กาบสวัสดีและสบายดีบัวเอชซีฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะเมื่อนี้เทว่าบ่าวสัญญาเดินทางกลับแต่น้องเนาะเดินทางกลับจากบ้านอาจารย์คำหลัดเนาะข้าจะมุ่งหน้าเขาบ้านเด็กน้าล่อ่น้องเนาะมาฮอนี้อ๋อพี่น้องเขาเจ้าจะเห็นหน้ายามไหนเนาะคือเขาเจ้าดั้มหน้าใหม่ๆเนาะพี่น้องหน้ามันมาจากภูเขาเนาะเขาเจ้าตัดไว้เนาะมันจะไล่ลงสู่ภูและพี่น้องเนาะเซเลเนาะเนาะ ตัวานามใส่พี่น้องเอ้ยเบาสัญญากับคนเดียวเนาะเพื่อิได้หอดจอดทึงโมบาทหรือว่าเมืองสิปโปนกับพวกแห่งเนาะพี่น้องนเนาะนี่พี่น้องมาหอดโมบาทแก่งอาล่องเนาะือวะเบาส,ญญาสานิทเดิอดศิเขานเนาะอีกต่อไปกะจะเป็นอันคัวสภาพไมรัยน้องพี่น้องเนาะในพี่น้องข้าสิสด้ความแก่งอาล่องและนอบ้เนาะิได้ความแก่งอาล่อง เป็นสภาพในไทยนอกทางสภาพในไทยสายผู้เก็บเงินเลยวันนี้ว่เก็บเงินคิดว่ารสเปกหงเหียนบองแมนบ้า <c oughs> สภาพในไทยเลยพี่น้องไอ้ครับต้องไปเสี้ยงเงินพา นี่ไปหน่อยวะบ่ไหมเราจะเอาผู้ท่อนที่ใหรเป็นท่อนไหนหรือว่าง้อเงินบอกผมว่

ในแต่งเงินดันให้เหมนเนาะนี่น้อได้กลับลนอกหนอกเพื่อสหอดบาทกะยังไกลเติบได้พี่น้องแต่นี่ไปเนาะเขายังสิได้แวะอันเมื่อเสโปนอยู่พี่น้องเนาะ คือสพานไไเมพี่น้องลายคนอาจจะบ่าจัาเนาะบบาวสัญญาบกระบอกขี่เนาะโอ้ว่าสพานเม่ไผ่ะได้เนี่ว่นมันแก่งอาล้องมันเองนองเยลน้องเนาะเป็นสพานมี่วส่วนง,งามน้องแต่ว่าใกล้เนาะใกล้ทุกษวเศร้าบาแกงอลององพี่น้องเขาวพุกระดมมลายคนมาก เป็นปีที่ห้าดังตัวโลกะตะวนันกับาแมน้องเนาะหลายคนอาจจะผิดโอ้แยงกับอราความสวยสดงุกงามของสะพานแห่นงน,นี้เน,นรระาะพี่น้องถือว่าใกล้พอสมควรเนาะพี่น้อง เงินทีได้ความได้เฉพาะแมนเนาะความจากหมู่บ้านได้ใกล้เตอรรถจักรข้าจ่าจะเก็บขั้นละสิบพันขั้นละสางพันน้องเนาะขั้น,นะละสองพันโอเคโอ้ยนี่พี่นอ้นนองมาหอดโมบานนาลุงเกา่าเนาะพี่น้องเภาพก็ได้ม,ม,มาหอดเ้นทางทานพุชมินแต่ แต่ก็นักเงาเงินแสนาหลัก ฮอนแท่นี่จะนาวดีดองเนาะจะนาวนาวแห้งเนาะน่าวแ้งเพราะว่าแท่านี้มันไก่กัปเอียดเนาะไก่กัปเอียดนามเนาะไก่กัปเอียดนามบั้งมือกับพนตบดีดอกบั้งมือกับหมอกตบลงมาเนาะตบน้ำในลำบากดีดอกจอนในการไปมาเนาะจะเป็นถนนมุ่งทางเก่าเนาะ บามาลงเก่าพี่น้องเข้าใจว่าจะเห็นสัญ,ญลักษณ์ภายนอกพี่น้องเน,นาะจนสุดถนนทางท้างเนาะเสาเนาะของเสาเนาะบริยอกเน,นาะเบาเบ,บา,นนา,าสัญญากระเผาเนี่ยเบาแมนนี่เนาะเขานี่เนี่ยนี่คือห้องเฮียนอุดมสมบูรณ์เนาะห้องเฮียนกนระทงเนาะ เมลอนเก่าพี่น้องเนะจะอีกบอ่อใกล้พี่น้องงั่งอีกประมาณว่าสิบปลายลักเนาะก็จะหอดอนันบันดงพี่น้องเนาะจะหอดบ,บันดงก่อนถ้าสิเดินดทางกลับเนาะแต่ละมงแต่ละบอนคือบาลสัญญาเช่นอะไรพี่น้องเนาะมาพอ,อนี่โอ้พี่น้องอ้อยคนทาน่าเนาะถนนคนทา่างามอยู่พี่น้องแต่ว่าความสวยสดงดงามของคนท่าเลยนะพี่น้องรายการมันจะไม่โค้งลายเนาะพี่น้องแถวนี้เนาะโค้งลายเนาะ รถใหญ่กำลังระวังในการสัญจรเนาะเพราะว่าผู้แห่งนี้มันเป็นผู้ที่สูงกว่าหมพี่น้องเนาะสูงป๊อปเท่พี่น้องความสวยสดุงงนงามของผู้แห่งนี้เนาะบาดสัญญามาเห็นพี่น้องตื่นอกตื่นใจเนาะในผู้ในตาเนาะนี่พี่น้องรถใหญ่จะคอยลงจะคอยเบรกเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยจะคอยเบรกคอยไปเบิงังควันพี่น้องเพราะว่าเพิ่นใส่เบรกหนามนาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่น จะอันโหลดติ่นลงเลยเลยเนาะเอาอยากจะแซงก็บอห้ามแซงน,อนอ้องเนาะวัวคนข้างไม่โขงลายคีนน่น้องเนาะซ้องพันน้องซ้องพั้นคุณพั้นเนี่ยก็แฉะเนาะมาจะไปไหนอยู่เนาะคนจะแกไมกนนกก่วิพี่น้องเนาะหรือว่าไม่ยุค่าเนาะ ตอนดูค่านะเน่พี่น้องโอ้ข้างของวราสัญญาบังคับความดอกข้างของนะพีน้องเด็กรถจักรข้นมาไหนอย่าลดข้างล่างไหม่น้องเอาเบิ้ลิีไปลองหน,น,นุนเนาะผมมียังดอกเขาอะ่ะโอ้ปลอดภัยเนาะเลยยังอีกขั้นหนึ่งโอ้พี่น้องเอ้ยเสี่ยวขนาดเนาะ เพราะว่าคนทางมันโคตรเงียวเงียวเนาะพี่น้องเนาะบาลสัญญาเซียวเซียวเซียวในการสัญจรเนาะพี่น้องมันจะหักแบบหักเหลี่ยมเลยเนาะพี่น้องแต่ละบอลเนาะแต่ว่าวิวงามพี่น้องเนาะผู้แห่งในวิวจะงามสวย์หมด,ดง,งามดีเนาะโอ้พี่น้องเลยเดินยังไม่มีรถข้างนั้นเนาะ ไอ้หนิความซื่สัย์งดงามของโู่งนี่เนาะนี่คือบัณฑสะเทอรนอ่น้องเนาะบัณฑสะเถรอีกพวกใกล้ี่น้องยังอีกสีหาลักษะหอดบานดงเนาะหอดบานดงบัณฑสะเทถรนี่โมบัณฑที่ซื่สัย์งดงามพี่น้องเนาะสำหรับผู้แห่งนี้เนาะมาสัญญาเห็นโอ้ยพี่น้องเอ้ย แท่ในเขาเจ้าจ่าดำรงชีวิตปลูกต้นกล้วยเนาะปลูกต้นกล้วยต้นมั่นแต่ว่าไลา่นักที่สุดคือต้นกล้วยพี่น้องแต่ก็มามยุค่าคือไม่ต้นวิทมันเองพี่น้องหมู่บ้านแห่งนี้จะอุดมสมบูรณ์ดีเดี๋ยวนาะ,ะในการขาคายเนาะ พี่น้องข้างหน้าเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเกละมุงเกละบอนเนาะนี่พี่ดองพี่ว่าสัญญาเห็นแหละเนาะโอดโชว์พี่น้องผู้ใดผู้ใดมาเมืองน้องเนาะพี่น้องที่บริายคลิปนี่เนาะคือว่าบริมาเมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะความสวยสดงดงามของผู้แห่งนี้พี่น้องอยู่ทั้งแกไมี่มู่บ้าทนี่เนาะพี่น้องเนาะจะไม่หมู่บ้านนี่ คัวหวยแร่เห่ามาก่อดคัววหรือนอกบาในนอกเคินว่าคัวฐานโฮจิเน็ตน,นอกหนองนอก,นอกมันจะเป็นคัวเก่าแก่นอกทั้งคัวเก่าหรือคัวใหม่ จะลงคว้าเส้นทางเก่าเนาะมันจะลงเส้นทางเกาะะ่าล้อมาแต่ใช่แม่นี่ฮะอ๋อนี่คือเนาะจะเป็นเส้นทางเก่าแก่เนาะที่พระเจ้าหักซ่าไว้ในบ้านและลงเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ลออ่องเนาะเพราะวะบาลเส้นหน้ามาไล่ถื่อพี่น้องกะบริขินลินในขั้วแห่งนี้เนาะบริบูรณ์ลินพี่น้องเลยจะเป็นขั้วเก่าแก่อันนั้นคือขั้วใหม่เนาะพี่น้องเนาะทางนั้นคขั้วใหม่ ข้ใหม่เนาะมันจะเป็นครัวเก่าพี่นะ้องท่านจะเป็นครัวใหม่เนาะโอ้พี่น้องความสูงนะเนาะใครทำมาได้ป้าทอดข้าเ,าเจ้าเห็ดนื้อันนึ่งเจียเห็ดเนื้อันหน่งโอ้พี่น้องมึงข้าเจาียจดักป่าเนาะ บอลข้าเจ้ารักป่าในเส้นระน้องพี่น้องจะเป็นครัวตะเก่าแก่แห้งพี่น้องเนาะมาทางนี้จะเป็นวิวสวยงามเนาะพี่น้องเนาะถือว่างามเลยวิวพี่น้องอู้หูพี่น้องจัาจะจะ,จะอามหนมาเนาะอยู่ตรงนอกบารนี้เข้าการเดินทางมาหอดบันดงมาพี่น้องเนาะจะได้ถึงท่านท่อง ข้างเครื่องดูดนองนขจาวาบัดดงสวรรค์นอเ้าจะเลือกเส้นทางเครื่องดพราะว่าเส้นทางเครื่องมันจะสูงกว่าเส้นทางหลุมนอเครือชิดเดินทางมาหอดแต่เก่งอะล่องมาจากเมืองนอคุณน้องมาห้าบัดดงจากเส้นทางตัววาใกล้ที่จมกวดนาะงคือหนองนอเราสัญญาอะไรร่วมมึงแล้วพี่น้องประมาณ โมคุณเล่นน้องเนาะเพราะว่าบ้านสัญญาแหละรถไปได้ไหวเนาะนี่่พีน้องคือบ้านดงสวรรค์เนาะนี่เนาะเขาเจ้าจะมีบุญเนาะอีกคือนู่นเนาะมีบุญเนาะ เพราะว่ามันอีกบัวใกล้กับเจะาหอดเซโปนเนาะพี่น้องเนาะ มันปิมาซอยข้เจ้าก่อเท่า,าทไรเนสิบนโอ้ย่างละสิบมาเลยไปเบิเหลือไก่อนมาแต่ทางเมืองนอกคนคอยทานค้นเมืองซ้นคือเทมซนเนาะโดยโดยโดเจ้าได้สามารถแต่ใช้เอื้อยเซโนู่มาไกายย่เลยนะเนาะเทพพ่ช่พสิมาลงน มือได้เห็ดผัดไทยมาลง2บือออื่นนี่โอ้แสดงว่าะเบืออื่นนี่เนาะเขาจัดสิมาลงเอ้ายั่งอันนี้โอ้ขนมบ่ได้เห็นอันนี้เท่าไรเนี่ฮะเออเอ้าตัวนี้แหละเจ้ามาแต่เชโน่เนาะได้เกาะขี่รถจักมาเลยเลยมาแต่บานโม นำมาได้คายบนน้ำมุ้ยเนาะบนเสซาเงินดอนทานเจ้าความพวกแกงเอล่องเอานำบงดุเอ๋ยมันคบวะรามาไปเซโน่น้องเ้ยคนเมืองซนเนาะคนเซโนโดยโดยโดยนำบงดุขึ้นมาค่ายไกล้เธืเอยคื้บไปค่ายอยู่คน คนยังกว่าลายมืออื่นไปลงทุนโอ้โดยโดยขอบบอขอบขอบใจได้ขอบใจเอาพี่น้องเอาแต่ได้ซื้อสายเพิร์ลน,นอพราะว่าดเดินทางมาแต่เสาได้แต่ผมมากอดาเพียงกับข้อแห้ง,งเงนาะเอาพี่น้องคลิปนี้กับผมมิยังไลน์นอบ่าวสัญญาติดเดินทางต่อเนาะคลิปนี้ข้อล่าวคำว่า,าสบายดีสวัสดีพี่น้องเนาะ